ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้ายนัสคือเก่านะครับมื้อนี้ อ้ายนัสก็พาเข้าครัวคือเก่าแล้วครับมื้อนี้บ่ได้ไปไสนะครับผมว่าเฮ็ดให้กิน แซ่บๆกินนะครับวันหยุดนะครับ บ่ได้ไปทางใดล่ะครับบ่ได้ไปเที่ยวไสล่ะครับนี่ มื้อนี้อ้ายนัสก็มาเสนอเมนูนะครับ เมนูหยังก็ไอ้ อ่อมแกงอ่อมพวงไข่นะครับคิดอยากกินโดนนั่นแหละครับแต่ว่าบ่มีโอกาสได้ไปซื้อมากินนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับบาดนี้ นี่เลยครับวัตถุดิบของเราสิมีนี่แหละครับ นะครับ พวงไข่สดๆนะครับมีไข่ผมด้วยครับนี่ นี่แหละครับ มาสดๆจากตลาดเลยครับนี่ นี่แหละครับ อุปกรณ์ก็มี เครื่องปรุงนะครับนี่เครื่องปรุงก็มีเกลือมีน้ำปลามีผงชูรสแล้วก็ปลาแดกส่ำนี้แหละครับบ่มีหยังหลายนะครับผักเราก็ เป็นต้นหอมนะครับ เป็นต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวนะครับแล้วก็ ผักชีลาวแล้วก็ไอ้ ใบกะเพรานะครับใส่ใบกะเพราหอมเข้าไป แล้วก็ ใบมะกรูดนะครับนี่ใบมะกรูดหอมๆนี่ก็สิ เป็น ตะไคร้นะครับเพราะมื้อนี้ผมสิใส่เป็น พริกสดเลยก็แล้วกันนะครับผม พอดีพริกแห้งหมดนะครับไป เจอพริกสดในตู้เย็นพอดีนะครับผม ใส่เป็นพริกสดแทนเลยก็แล้วกันนะครับปกติก็สิใส่เป็นพริกแห้งนะครับ แต่มื้อนี้ก็บ่เป็นหยังนะครับ เอาแบบนี้เลยนะครับ ลองเฮ็ดกินลองเบิ่งครับแซ่บๆเทื่อแรกเลยครับนี่ที่ แกงอ่อมอิหยังก็พวงไข่นะครับ มา เบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันเลยครับมันสิแซ่บบ่แซ่บนะครับผม นี่แหละครับ ใส่พริกกับ ตะไคร้ที่เราเตรียมไว้ตำก่อนนะครับ อันดับแรก ให้กันกระเด็นจักหน่อยครับเกลือ ตำเลยครับละเอียดเลยครับ นะครับประมาณ ส่ำนี้นะครับนี่ มันส่ำนี้พอนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่พวงไข่ที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับ นี่โอ้ เยอะมากครับ นี่ จะเฮ็ดคือจั่งอ่อมทั่วไปนะครับเฮ็ดคือจั่งแกงอ่อมนี่แหละ ใส่ไป พริกกับตะไคร้ลงไปเลย มันก็ สีสันแปลกๆนิดหน่อยนะครับมันเป็น พริกสด มันบ่คือพริกแห้งนะ เป็นไรครับ ใส่ปลาแดกเลยครับนี่ เนี่ย ใส่ปลาแดกลงไป คั่วเข้ากันครับ นี่ขาด ผงเองว่าแม่น บ่ได้ซื้อเกลือ มะเขือเปราะมานะครับ ซื้อมาเลย นะครับใส่ผงนัวลงไปครับ ตามใจชอบนะครับนี่ พอนะครับ ปลาเล็กน้อยนะครับผม สูตรผมจิ ปรุงอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวขัวเลยนะครับ เกลือเพิ่มนิดนึงนะครับ ก็ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ ผมจะใส่ หัวหอมลงไปนะครับ หัวหอมลงไปคั่วนำกันนะครับ ใส่นี่ครับ ใบมะกรูดครับ กรูดทรงใส่ลงไปพร้อมเลยนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวขึ้นตั้งไฟเลยครับบัดนี้ นี่ ขึ้นตั้งไฟเลยครับบัดนี้ นะครับ แล้วผมจะปิด ฝาไว้ก่อนนะครับให้มันร้อนให้มันเดือดให้มันสุกก่อนครับ นะครับเดี๋ยวต้องมา เบิ่งอีกทีนึงนะครับผม อ๋อนี่ครับสุกเลยครับนี่ มันสุกง่ายนะครับนี่ เป็น พวงไข่ครับโอ้ยติดหม้อ มันสุกง่ายครับนี่น้ำเริ่มบกแล้ว โอ้ยหอมกลิ่นผักใบมะกรูดครับนี่ โอ้เบิ่งดูครับนี่ นี่ คิดอยากกินมาโดนนะครับนี่ ลองสิใส่ นี่นะครับนี่ ผักชีลาวกับต้นหอมแล้วก็สิมีลูกโดดนำนะครับผมสิใส่ลูกโดดเข้าไปเลยนะครับ นี่ ใส่ลงไปเลยครับนี่ โอ้ยเบิ่งดูไข่ สุดยอดครับ นี่ผมจะใส่ทีหลังนะครับใบกะเพรา จะใส่เป็นสุดท้าย เดี๋ยวผมเติมน้ำสักหน่อยนะครับนี่ น้ำไว้หน่อย เมื่อกี้ติดหม้อนะครับเมื่อกี้ บ่ใส่หลายดอกส่ำนี้ละ นะครับ เอาเล็กน้อยนะ นี่โอ้ เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อนครับเดี๋ยวจะมาชิมครับ เดี๋ยว ผมปิดฝาไปก่อนนะครับ นี่ครับโอ้น้ำเดือดแล้ว นี่โอ้น้ำพอดีครับนี่สุกแล้ว ผมชิมมันก่อนนะครับ ชิมมันนิดนึงนะครับ ขาดหยังเนาะบัดนี้ ปลาแดกขาดปลาแดกครับนี่ ใส่ปลาแดกน้อยครับผม อ๋อครับ ครับความนัวนิดนึง โอ้ยอ่อนซ้อนแห้งพุ่นนะ ชิมอีกรอบนึงครับ แซ่บแล้วครับลงโตเลย ผมใส่ นี่พริกไทยนะครับนี่ใบกะเพราเลยนะครับ พริกไทยเลยนะครับ นี่ หอมๆเลยประเทศนี้ เอา ชิมอีกรอบครับ ในการครับ พร้อมเสิร์ฟครับตอนนี้ ปิดแก๊สครับ นี่ ครับพร้อมเสิร์ฟครับผม <coughs> ตักใส่ถ้วยเลยบัดนี้ แซ่บนำกันครับผมมาเด้อมากินข้าวครับผมกินข้าวครับ นี่แหละ ความ ยังกับ ความพวงไข่ นะครับเฮ็ดแบบง่ายๆเลยแหละ มีอย่างมากมายนะครับ โอ้ย สมอยากครับมื้อนี้ พุ่นนะ พุ่นนะ รส เนี่ยครับผม สมอยากแล้วมื้อนี้ นี่พุ่นนะ เอาส่ำนี้กันครับเดี๋ยวกินหมด ตักน้ำสดกัน นะครับ ตักน้ำสดนิดนึงนะครับ นี่แหละครับ โอ้ยเป็นตาแซ่บอีหลีครับผม สำหรับคลิปนี้นะก็สิไว้ส่ำนี้นะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ อ้ายนัสไปแล้วครับผมสวัสดีครับ